สวัสดีครับผม บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สุคนตอนแอดก็มาอยู่วัด ปูขุนเนาะครับผู้ชมที่มาตาม เลขลับเมี่ยงนอกของน้ำปูขุนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้า ขอรับกับผู้ชมขอเบิ่งแนวทางนำกันพี่น้อง
หนึ่งเก้าหก
นี่เป็นอย่างนี้
ทายทายส่งให้เขาเจ้าให้เขาเจ้าจับเอา
เอา
สิเอาให้ทายดีสันดิ
ใส่ปูหลักร้อยปู
นี่ลักลอยมันจะมานี่สมมติว่า
บ่แม่น
ฮะ
คืออย่างงวดเมื่อกี้มันออกเก้าหกแม่นบ่
นี่นี่เจ้าจับนี่ต้นของมันเก้าหก
ได้ละเก้าหก
เลขเก้าหกอยู่ไส
นี่นี่เก้าหกนี่
โอ้
นี่นี่
โอ้หนึ่งหกเก้าตัวนี้แม่ปัด
หนึ่งเก้าหก
เออนี่หนึ่ง
ปัดคือแม่นเท่านี้แม่
หนึ่งเก้าหกนี่เห็นป่ะ
แต่ว่าเลขมันคือหลายเถอะปู
เอ้ามันมีแปดนี่ไหม
มันเป็นหลักอยู่
เป็นหลักอยู่ที่ครับ
นี่ลักของมันนี่เก้าหกมันว่าเจ้าจับเก้าหกมันว่านี่
โอ้ครับโอ้หลักเก้า
คันสมมุติงวดนี้
ลักลอยของมันนี่
งวดนี้จะมาเก้าสี่เห็นบ่
เออนี่
อืมมักมักมักเก้าสี่
เขามาหลักร้อยอยู่นี่ เก้าสี่กันนี่ศูนย์เก้าสี่แปด
เออ นี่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 
โอ้นี่เด้
เก้าสี่เออ
เออมามันมีแปดโต
โอ้นี่เจ็ด เจ็ดเก้าสี่หลักร้อย
เออขันมันมันมีแล้วนี่
เจ็ดเก้าสี่หกเก้าสี่เก้าเก้าสี่สามเก้าสี่โอ
นี่ละ
้
นี่แหละลักลอยของมัน
แบบนี้
นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์พันล้านมันมันล้าน
โอ้ปูคือเว้าคักแต่พันล้าน
เอามาอีหลี
เอาปูเป่า
คันคันมันเบิ่นมันยังบ่มา
ปูเป่ากันก่อนมา
แต่ก็ บ่เอานี่เข้าเดียวคนที่สิบเก้าแล้ว มันตากันเลยว่าเฮา
สิบนาที ขอไปห้าสิบนาทีเด้อ
โอ้ของ
<laughs> มาเป่าอย่างปู เป่าเป่า
ก็เป็นร้อยหลายงวดสวัสดิ์
อืมเป่างู
ผู้ละคนให้มา
เป่างูสวัสดีปูปูจากมือเศร้านี่ปู
เดี๋ยวแต่มันจะเป็นหน่อยเป็นหลายแต่มันพอจะเป็นมันก็บ่สองสามมื้อ
อืม
ถ้าเปี้ยเนี่ยก็อยู่ประมาณสองอาทิตย์
ครับผม
มันปวดมันให้มาแล้วคน
โอ้ฮ้อนปวดได้ที
ตามอันใดปูนี่เลขลับเมืองนอกเนาะปูเนาะ
ว่าอันนี้อันนี้แต่เมียงนอกกับอันเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ตัวเดียวกันเอาให้ว่าเลขลับเมืองนอกรถปู
อืม
เลขลับเมืองนอก
รับอิสราเอล
เลขลับเมืองนอก
ครับกล่าวนมัสการครับปู
ครับผม
เจริญพรเจริญพรเป็นจังได
กราบนมัสการครับผม
ตามโค้งสุดท้ายปูเรียกรับอิสราเอลบ่
เลขลับเมืองนอก
เรียกรับเมืองนอก
มันมีผลกันมาก
ครับผม
เอาของโค้งนี่หมดแล้ว
เขาโค้งนี่เวิร์ดก็เป็นเลขลับเพียงนอก
อืมเลขลับเมืองนอก
อืม คือเก่า
เป็นเรียกรับเมืองนอกเราก็ได้ปู
เอาของโค้ง
ครับ
มันมันร่วมกันมากแล้วเด้
อืมว้าย
อยู่โค้งเดียวกันบ่ปู
มาบอกเลขบ่นี่
เขามาโค้งเดียวกันมัด
เอาตัวได้ของเก่งๆเขามาถอดออกถอดออกมานะ
ครับ
ครับผม
ถอดมาใส่ตัวเดียวเป็นเลขเลขโค้งเลยเห็นไหม
ครับ
ขันหลายหลายสูตรคนกับเบื้องมาแล้วมันว่าบัดนี้มาตัดออกเลยตัดเขามาเขามาหากันเลยเออเขามาเป็นเอาเขามาย่างละ
ครับ ควันเขามาใกล้ๆกัน
อันละโตละหยังไปนั่นนะ
ครับ
มันจังคนบ่ได้รีรีเบิ่งยากเอาสุดท้ายเข้ามา ให้มัน ซุ่มบ่เอาเข้ามาก็ให้เขาเจ้าเบิ่งคลิปเก่าเอาแม่นวะ
ครับผม
อันนี้ตัดเข้ามาให้มัน
อืมเรียกเมืองนอกกับเรียกเมืองไทย
เออให้มันให้มันให้มันอยู่นำกัน แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวกันดิ
ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกันกับของกูก็มีมันโต เดี๋ยวเขามา
บนล่างร่วมกันเลยบ่ปู
แม่นเขาเขาก็ว่าระบุมาเลย
อืม
บอกมาตัวเดียวเลยอย่างเดียว
เบิ่งกัน เลขเมืองนอก
ของปูปูซื้อนี่ปูซื้อติดสามเลนบ่ลอตเตอรี่นี่
สามเอาหมดที่สามเอาหมด รับหน่วยรับสิบเอาหมดหัวสามไหม
ครับ
หัวสี่สาม นี่มันมาอยู่สุดท้าย จับคู่เลยเนาะ
ครับผมปู
จับคู่ ของเขามาตัวหนึ่งของหลานเอามาตัวหนึ่ง ตัวเด่นของเขาก็มานี่ตัวหนึ่ง สามศูนย์
สามศูนย์นี่ละ
สามศูนย์ เดี๋ยวเขามาใส่กันหลดหน้าของเขากับของของปู
ครับผม คลิปเดียวจบรถเนาะปู
ทีเดียวจบเลย นี่ของเขาไม่ซ้อนนี่แหละ
สามศูนย์กับเจ็ดแปด
ตัวมันแยกออกนะคันชุ่มนั่นกับมันของมันอันเดียวกันกับปูเห็นไหม
ครับ
อันนี้มันแยกออกของปูก็มีคือการเก็ดแบบแต่ว่ามันอยู่หัวใหญ่มันมัน
ครับ
ถอดออกมาแล้ว
บนล่างน้ำกันได้บ่ปู
บนล่างน้ำกันเลย ว่าแยกแล้ว สองสาม สองสาม
สาม สามศูนย์ เจ็ดแปดสองสาม
สี่หนึ่ง
นี่เอามาร่วมกันละเด้อทั้งเลขนอกเลขไทยละเด้อ เกาหลงเกาหลียี่นำกันนี่หมดแล้วมันถอดยอดออกมาหมดแล้ว
หมายว่าวงนอกวงในก็อยู่นี่หมดบ่ปูเอาเอามา
อยู่นี่หมดเอาตัวเก่งลงมาไหมเอาแต่ตัวเก่งมา
ครับเอา เอามาโฮมกันนั่นบ่ปู
เอาเอาแต่ตัวเก่งเข้ามาหากัน เอาแต่ตัวกลมตัวเก่งเข้ามาหากัน
เอามาโฮมกันหมดแล้ว
แม่น นี่คือได้ได้ซุ่มจุดเก่งไปเลย ชุดนี้จัดได้เลยไหม
ครับ
ถ้าสิเป็นครูใดฟันธงได้เลยครูซุ่มหนึ่งตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วอืมสามตัว
สามตัวก็มีปู
มีมีอ่า
ห้า
เก้าสาม
ห้าเก้าสาม
สามสี่สี่เจ็ดสามสี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสี่เจ็ดสาม
เจ็ดสี่เจ็ดสี่ตัวนี้มันเป็นตัวกลับกันเนาะ
ครับ
สามเจ็ดสี่สี่เจ็ดสามนี่แล้วก็ศูนย์เจ็ดแปดเลขจุ่มนี้ลักลอยนี่มันมันมันประกอบกับจุ่มนี้ว่าถ้าสองตัวมานี่คือ
ครับ
มันต้องมีแปดตัวมันบ่ล่ะมันต้องมีตัวตัวหนาลักลอยอยู่แปดตัวเอาย่ำจับลักลอยย่ำจับสามตัวก็เอาตัวนี้แล้วมาประกอบจับถอดออกเอาว่ามันมันมาจริงๆเลยนะนะผมเล่นได้แบบนี้ได้
ครับ นี่ครับปู
สีแดงปูตัวเน้น
ปูโอ้กลุ่มเด่นนะบัด
เล่นเล่นฮะให้มันได้เด้อนี่ข่าวมันจะไปหนักก็ดีเลยเลขจุ่มนี่มันเก่งมาสุดตัวเดียว
เจ็ดสี่
มันมันเก่งมาสุดตัว
เจ็ดสาม
มันฟันได้มาสุดตัว
เจ็ดสี่เจ็ดสามสามศูนย์ตัวร่อง
ลองมัดนี่คือตัวร่องกับเป็นตัวเก่งได้เพราะว่ามันมันเลขอันนั้นแล้วไหม
ครับ
เลขมันมันตัวสุดท้ายละ
อ๋อเลขสามตัวสี่เจ็ดสามตัวเน้น
ตัวนี้
ลับเมืองนอกโค้งสุดท้ายนะครับผมปูกับไฮวิ่งสามบนล่างกันเด้อพี่น้องที่ครับผม ซึ่งทุกๆสูตรทุกๆคลิปจัดมาเน้นที่โค้งสุดท้ายกัน อ่ะปูก็ให้
เอามาร่วมกันหมดแล้ว
เอามาร่วมกันเบิดก็ให้สามศูนย์ เจ็ดแปด สองสามสี่หนึ่ง เก้าสามเจ็ดสาม เจ็ดสี่อ่ะเลขสามตัวก็มี ห้าเก้าสาม สี่เจ็ดสาม สามเจ็ดสี่กลับกันพี่น้องที่ครับผม แล้วก็ศูนย์เจ็ดแปด ตัวที่วงกลมเน้นเลขสองตัวก็คือสามศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดสี่ตัวเน้นนั่นก็เป็นตัวรองนะพี่น้องครับพี่ครับผม ส่วนเลขสามตัวปูเน้นให้ที่ สี่เจ็ดสาม
นี่ลักลอยคันเจ้าได้
กับศูนย์เจ็ดแปดครับผม
ผู้ ผู้ ผู้จะแม่นยำนี่คือมันเป็นตัวแม่นเลย
ครับผม
เอ้า
ลักลอย มีแปดตัว
งวดนั้น สามเก้าแปด
อ่ะพี่น้องเฮาเคยแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ แนวทางของปูคุณเฮาให้โค้งสุดท้ายนะครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับผม